คลิปนี้เป็นการนำเสนอ มอเตอร์ไซค์ดัดแปลงแบบต่างๆนะครับ ก็เอามาให้ดูกัน ก็เผื่อเป็นไอเดียแล้วก็แนะนำให้รู้จักมอเตอร์ไซค์ดัดแปลงแบบต่างๆที่เขาทำกันอยู่ นะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจสำหรับผู้ที่อยากจะทำและยังไม่มีแนวทาง แล้วก็เป็นไอเดียนำไปใช้แล้วก็ไปต่อยอดของเราเองนะครับ ลองดูกัน เป็นตัวแรกจะเป็นในลักษณะที่เรียกว่าสกูตเตอร์นะครับ ก็เริ่มด้วยคันนี้เลย เวสป้านะครับคันนี้การดัดแปลงเกิดจากแถวๆที่ยุโรปนะครับ ที่อังกฤษ ก็เขาใช้มอเตอร์ที่ สาม กิโลวัตต์เป็น hub motor นะครับ speed ไปถึง เก้าสิบ เลย range ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่าถ้ามาดูบ้านเราแล้วเนี่ย ตัว ถังของเวสป้าเนี่ยราคาค่อนข้างสูง ก็ลองพิจารณาเอานะครับว่า จะนำมาทำดีไหมนะครับ ลองดูที่ตรงอังกฤษเนี่ยเขามีชุด kit ออกมา จำหน่ายเลย ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ ที่ผมดูมาเป็นที่ สามพันห้าร้อย ปอนด์ ก็หลักแสนเลยแสนสามแสนสี่ขึ้นไปเลย นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ให้หลักๆก็ตัวนี้ครับที่สำคัญ swing arm ก็ต้องเปลี่ยน swing arm เดิมก็เป็นตัวที่ดัดแปลงมาเพื่อจะให้เข้ากับตัว hub motor ตัว hub motor ของเขาเนี่ยดูแล้วหน้าตาออกมา กลมกลืนกับรถเดิมนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆก็ controller แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ถ้า option ที่ไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบนะน่าจะมี หลายลูกกว่านี้นะตรงนี้นี่เขาไปใส่ ไว้ตรงแถวๆที่บริเวณตรงกลางๆลองดูคันถัดมาจะเป็นแลมเบต้าก็คล้ายๆกัน การดัดแปลงก็คล้ายๆกันที่ hub motor เหมือนกัน ใช้ hub motor สาม กิโลวัตต์ ไปท่าที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง range เก้าสิบ ก็คิดว่าเหมือนกันก็คือแบตเตอรี่เป็น option ตรงกลางนี่เขาใส่ไว้แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะมี controller ด้วย ถ้าจะเพิ่ม range ก็เขาจะมีพื้นที่ด้านข้างๆของมันอยู่ มันก็ใส่เข้าไปได้ ลองดูมันจะมีรูปข้างๆให้ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัว controller แล้วก็แบตเตอรี่ด้วย ถ้ามาดูของบ้านเราเนี่ย ผมว่าลองไปดู ใน ในเว็บไซต์ของจีนพวก AliExpress อาจจะมีชุด kit ของของพวกสกูตเตอร์แบบนี้จำหน่ายนะครับ ผมลองเอามาดูแต่ว่าก็ยังไม่ได้เช็ค ว่ามัน ขนาดเข้ากันได้กับตัวสกูตเตอร์ พวกแลมเบต้าหรือว่าเวสป้าจริงๆเลยหรือเปล่าแล้วก็มีอยู่นะครับแล้วก็ราคาก็ไม่สูงเท่าของที่มาจากฝั่งยุโรป ก็ลองดูกัน ถัดมาใน อินเดียละตัวนี้เป็น เป็นคนอินเดียทำไว้ ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับใช้มอเตอร์ไปถึงห้ากิโลวัตต์ เลยและ speed ก็ไม่เยอะนักห้าสิบห้า แต่ว่า จุดที่น่าสนใจของเขาคือพอเขาเอารถมาเนี่ยมันจะดัดแปลง หน้าตาของรถไปหน่อยมันก็จะดูแล้วเล็กลงแล้วก็ทะมัดทะแมงนะครับถ้าดูรถรูป รูปรถจริงมันจะออกมาเป็นสกูตเตอร์ธรรมหน้าตาธรรมดา ตรงนี้ก็เอามาทำครับเปลี่ยนแปลงหน้าตาแล้วก็ดูแล้วน่าขับ น่าขับดียิ่งขึ้น ถ้าไปดูที่เขาทำไว้เนี่ยก็เอามาจากรถแบบโทรมๆมาเลยแล้วก็ มาทำการเปลี่ยนใส่ มอเตอร์เข้าไปดัดแปลงข้างหน้าเข้าไป เปลี่ยนแฮนด์ใหม่เข้าไป แล้วก็หาไฟ แอล อี ดี มาใส่ ก็ดูแล้วก็น่าสนใจทีเดียว แบบนี้ยังไม่ค่อยเห็นบ้านเราก็ทำเหมือนกันนะแต่ก็ยังไม่มี ใครที่จะต้องได้ทำได้ถึงดัดแปลงใน fairing ข้างหน้า ออกมาแล้วก็ดูแล้วก็ ดูแล้วก็น่าสนใจดี คันนี้ก็ทำ Made in Thailand นะครับก็ บางคนเคยเห็นแล้วก็ใช้ hub motor หนึ่งจุดห้า speed ทำได้ห้าสิบห้านะครับแต่เร่งต่ำหน่อย วิ่ง ประหยัดสุดๆเนี่ยได้สามสิบห้า ก็ เอาไว้ขับเล่นได้แต่รูปร่างดูแล้วมันก็ดูแล้วลงตัวสวยงามดี นะครับ วิธีการทำเดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ ดูละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ไปดูคันต่อไป คันต่อไป อันนี้เขาของทางต่างประเทศเหมือนกัน Honda Lucas ก็จะคล้ายๆกับ Zoomer X ของเรา โอ้มันมีจุดสนใจอยู่หลายที่นะครับตัวมอเตอร์เนี่ย ใช้ถึงสองตัว ห้าร้อยวัตต์สองตัวเลยหน้าหลังเลยใส่เข้าไป นะครับก็ใช้ controller ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นส่งมาเป็น parallel กัน control หน้าหลัง speed ได้ถึงห้าสิบ range สามสิบกิโล ก็ไม่เยอะนักแต่วิธีการทำเนี่ย เขาต้องตี ตัว พื้นที่ที่จะใส่ตัวแบตเตอรี่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ controller ไว้ข้างใต้เบาะ ถ้าดูรูปตัวรถจริงๆก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ก็ ดัดแปลงเยอะเหมือนกันนะเอาตรงนี้ออกด้านพื้นออก เอาถังน้ำมันออก แล้วก็จะต่อเป็นตัว frame ขึ้นมาวางแบตเตอรี่ นะครับ แล้วก็ ข้างใต้ได้ใส่ controller เข้าไป แต่ทำไมต้องมาตัดไอ้ตัวชิ้นที่รับ รับเบาะด้วยก็ไม่แน่ใจ หรือว่าจะทำเปลี่ยนใหม่เลยให้สั้นลง หรือว่าจะปรับจุดศูนย์ถ่วงใหม่ อันนี้ก็แล้วแล้วแต่นะครับ ดูแล้วก็ น่าสนใจทีเดียว แล้วก็เป็นมอเตอร์สองตัวขับทั้งสองล้อด้วยอาจจะ วิ่งทางวิบากน่าจะสนุกอยู่ แนวทางนี้น่าสนใจนะมีใครทำก็ ลองดูครับ แบบถัดมาจะเป็น Naked Bike Naked Bike คันแรกนี่ก็จะเป็นของทางฝั่งยุโรปเหมือนกัน ตัวนี้ยี่ห้อเขามอคค่านะครับ แต่เอา ตัวถังเดิมนะ ของ คีแลรี่มาทำนะครับ ไม่ยี่ห้อจะไม่รู้จักในบ้านเรามาทางฝั่งยุโรป ก็สวยงามทีเดียว นะครับ มอเตอร์ใช้ขับกลางเหมือนกันที่ ห้า กิโลวัตต์ Max Speed ไม่ได้ระบุไว้นะครับ เว้นไปได้แค่ สี่สิบ กิโล ก็ดูแล้วเขาจะทำแบบโล่งๆนะมันจะไม่เขาจะไม่อัดแบตเตอรี่มา เพื่อคงความสวยงามของ ของรูปร่างของตัวถังเอาไว้ ตรงนี้น่าจะเป็น controller นะ วิธีการทดสเตอร์น่าสนใจมาก สเตอร์ทดเนี่ยโมโหลานเลย ก็เดาว่าเขาน่าจะคุมกระแสไม่ให้ สูงเกินไปนัก แล้วก็ใช้รอบมอเตอร์สูงๆ เพื่อจะได้ความความเร็ว โดยที่ไม่กินกระแสมาก เพราะว่าคิดว่าแบตเตอรี่เขาไม่ได้ใหญ่นัก แบตเตอรี่เขามาทำดัดแปลงใส่ไว้ในตัว ตัวถังน้ำมันเดิม นะลองดูรูป detail ของมัน detail ของมันเนี่ยจะมี display อยู่ที่บนถังน้ำมันด้วย แล้วตรงนี้ไส้ในไม่รู้จะ ต้องเปิดยังไง แล้วก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไป ดูแล้วนี่น่าสนใจดูแล้วน่าน่าขับ โอ้สวยมากนะครับ ลองดูคันต่อไปคันนี้ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว เออเป็น Naked Bike Frame แบบ ตัว Perimeter ก็คือ beam สองฝั่งนะครับ แล้วก็ช่องตรงกลางใส่แบตเตอรี่ น่าจะใหญ่ๆได้เลย นะครับ มอเตอร์ก็ใช้ mid drive เหมือนกัน แต่ทศเตอร์ไม่เยอะนักนะก็คือไม่กลัว คิดว่าไม่กลัวกระแสเยอะก็ไม่กลัว power ไป สิบ กิโลวัตต์นะครับโวลต์ไปถึง เก้าสิบหก เลย speed หนึ่งร้อยสี่สิบ ตรงนี้ก็ ไปถึงเพราะว่า power ของมอเตอร์ก็ถึงอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าจ่ายกระแสถึงนี่ก็วิ่งได้สบายๆเลย แล้วก็ทำมาลงตัวแล้วครับมีการใส่ แบตเตอรี่ลงตรงกลางแล้วก็มีแผ่นปิดกั้นไว้ดูให้ดูสวยงามขึ้น อาจจะแต่ง แต่งเป็นลายๆนิดหน่อยหรือว่าจะเป็นกริล คล้ายๆกริลระบายความร้อนให้อารมณ์มันมี คล้ายๆกับกลไกสักหน่อยก็น่าจะสวยขึ้นอีก ลองดูถัดมาตัวนี้เป็น Honda ซี บี สองร้อย จุดน่าสนใจเขาจะเป็นการใส่ตัวแบตเตอรี่เข้าไป นะครับ เฟรมเขาเป็นแบบ Single Cradle ก็คือมีท่อล่างท่อเดียว นะครับเราก็ทำจุดยึด ที่ตัวถังซะ แต่ตัว ไอตัวกล่องของตัวแบตเตอรี่เนี่ยโอ้ทำออกมาได้สวยสวยงามมากเลย ตีขึ้นรูปมาได้สวยงามมากจริงๆและตัว มอเตอร์ก็เป็น mid drive และแถมยังมีตัวแผ่น ตกแต่งให้มันสวยงามขึ้นอีกด้วย ลองดู detail การทำของเขานี่คือมอไอ้แบตเตอรี่ของเขาแพ็ครูปร่างยังไงก็ได้นะครับก็คือ จุดที่เขาดีไซน์ให้มันโค้งไปตามรูปร่างของ ตัวเฟรมรถแล้วก็จะออกแบบการแพ็คแบตเตอรี่ ให้มันเข้ากับตัวตัวรถ นะครับออกลงตัวดีจริงๆลองดูถัดมาตัวนี้ e-Scrambler ตัวนี้ไม่ใช่รถดัดแปลงนะผมเอามาให้ดู สำหรับจะเปรียบเทียบว่ารถที่เขาออกแบบสำหรับเป็น รถไฟฟ้าจริงๆเนี่ยมันก็จะออกแบบได้ ดีกว่าเราทำการดัดแปลงรถจากรถน้ำมันเดิมนะครับเพราะอะไรก็ดูตรงนี้ เขาจะไว้แบตเตอรี่นะครับจุดศูนย์ถ่วงมันจะลงตัวมาก นั่นคือจุดศูนย์ถ่วงต่ำนะครับน้ำหนักทิ้งไว้ตรงกลาง จะมีตัว mid drive นะครับขับอยู่วางไว้ตรง อาจจะไม่ขนาดไม่ไม่กว้างนักแบนๆ เกาะไว้ตรงนี้แล้วก็ขับ เหมือนกัน ทดสเตอร์ไว้โมโหลานเลย ก็คือมอเตอร์เขาน่าอาจจะรอบสูง แล้วก็สามารถไปได้ถึงนี้ max speed หนึ่งร้อยห้าสิบ เลย range ก็ ถ้าดูตามแบตแล้วก็น่าจะถึงอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่อนข้างลงตัวเลย แต่ก็ เอาไว้เป็นตัวอย่างว่าถ้าออกแบบมาสำหรับรถไฟฟ้าจริงๆแล้วเนี่ย เฟรมมันจะต่างไปนิดหน่อย นะครับแล้วก็มันจะ เพื่อจะสร้างแล้วก็ทำให้มัน ลงเข้ากันกับอุปกรณ์ของของ ตัวรถไฟฟ้า ก็คือแบตเตอรี่ มอเตอร์แล้วก็ controller controller ขึ้นไปสายอาจจะวางไว้แถวนี้ก็ได้ นะก็จะ เหมาะสมกว่านะครับแต่ก็ยัง ยังมีกลิ่นอายแบบรถน้ำมันเดิมอยู่ สวยเลยทีเดียวคันนี้ อ่าลองดูคลาสสิกขึ้นมาบ้างพวก retro bike นะครับ retro bike ตัวแรกให้ดูของ Honda เหมือนกัน ซี เอ เก้าสิบห้า แต่ปี เก้าสี่ ห้าสิบ กว่าปีแล้วคันนี้ คันนี้พอสร้าง สร้างเสร็จแล้วนี่ก็ ค่อนข้างเรียบร้อยเลย แต่ก็ ลองดู detail ก่อนเขาใช้ hub motor นะครับแปดกิโลวัตต์ ระบบ เจ็ดสิบสอง โวลต์ไปได้ถึง หกสิบ แอมป์อาวเลย แบตค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ก็ผมดูแล้วเนี่ยแบตมัน ออกแบบมา ไม่ไม่ค่อยกลมกลืนกับตัวรถสักเท่าไหร่ ถ้าแบบจะตีให้มันเส้นเกิดเส้นโค้งแบบคัน คัน naked bike เนี่ยมันก็จะดูสวยกว่ามันจะเป็นตีเส้นให้โค้ง ด้านข้าง ให้หลอกสายตาแล้วให้มันคิดว่าตรงนี้ไม่ใช่เหลี่ยมมันจะเป็นโค้งๆนี่ก็จะดูดีขึ้นกว่านี้ นะแต่ส่วนอื่นก็ค่อนข้างเรียบร้อยเลย ตรงนี้น่าจะเป็น ตัวจุดที่ใส่ controller เข้าไปได้ เอาออกมาดูแล้วดูดีทีเดียวคันนี้ สายนี้โอ้สวยงาม Royal Enfield นะครับคันนี้ค่อนข้างใหญ่ก็เลยดูแล้วก็ การดัดแปลงหรือจะใส่แบตเตอรี่เนี่ยก็มีพื้นที่เยอะ มากมายเลย นะครับใส่มอเตอร์ mid-size เข้าไปถึง สิบเอ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ speed หนึ่งร้อยยี่สิบ range ก็ไม่เยอะนัก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ กิโลเองเพราะว่าผมคิดว่าเขาใช้แบต มือสองของนิสสันลีฟมา ก็จะ ไม่ไม่ค่อยลงตัวเท่าเอาแบตของ เมื่อมาแพ็คเองนะครับแต่ว่าพอใส่เข้าไปนี่ก็ หน้าตาอารมณ์นะครับความสวยงามก็ดูดีทีเดียวกลมกลืนกับตัวรถ แต่ดูแล้วมีจุดให้ใส่อุปกรณ์เยอะแยะเลยตรงกลางและตรงนี้ก็ใส่อุปกรณ์ได้ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ดูดูการสร้างของเขา ตัวที่จะมาใส่ เพจที่จะยึดกับอุปกรณ์เขาก็ ทำการ ขึ้นรูป ซี เอ็น ซี ขึ้นมานะครับแล้วก็จะวาง แบตเตอรี่เข้าไปยึดมอเตอร์เข้าไป แล้วก็จะยึดกับตัวถังงานออกมาค่อนข้างเรียบร้อยเลยถ้าอยากดูรายละเอียดลึกๆก็ลองตามเข้าไปดูที่เว็บไซต์อันนี้นะครับเขาจะมี detail ทำการออกแบบการทำแต่ละขั้นตอนไว้เลย ลองดูคำถัดไป แบบถัดไปจะเรียกว่าเป็นแบบ moped moped นี่ก็ย่อมาจากตัว motor and pedal นะครับก็คือมีทั้งมอเตอร์หรือเครื่องยนต์แล้วก็มี pedal ก็คือมีที่บันไดให้ปั่นด้วย ส่วนที่บ้านเราจะไม่ค่อยมีแต่แบบนี้ค่อนข้างน่าสนใจอยู่ก็เลยเอามาให้ดูกัน แต่จะไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ดัดแปลงจะเป็นตัวที่เขาสร้างมา โดยเฉพาะนะครับ รุ่นแรก Onyx Onyx ก็ออกแบบมา มีที่ปั่นนะครับใส่มอเตอร์เป็น hub เข้าไปสามกิโลวัตต์ ครับ speed ไปถึงแปดสิบเลย เป็นเก้าสิบก็ตรงนี้น่าจะเป็นแบตเตอรี่ นะ ระบบเจ็ดสิบสองโวลต์ ออกแบบมาก็ดูแล้วปราดเปรียวนะครับระยะทางก็ใช้ได้เลยเก้าสิบ กิโล แล้วก็มี pedal ด้วยนะตรงนี้มันจะหนีเรื่องของการจดทะเบียนได้นะครับสำหรับเมืองนอกนะเมืองไทยก็จะน่าจะคล้ายๆกัน ลองดูรุ่น ยี่ห้อถัดมา Thermal Thermal ก็ออกมาอารมณ์คล้ายๆกับ ตัว รถโบราณนะครับมี เบาะแล้วก็ใช้สปริงเป็นตัวโช้คอัพ ตรงนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ hub motor สามกิโลวัตต์เหมือนกัน แต่ไม่ได้ใส่ตัว บันไดปั่นมานะ speed เขาโดนล็อกไว้ตามกฎหมายที่ของเมืองนอกนะครับที่สี่สิบห้า พอไม่เกินสี่สิบห้าก็ จะไม่อาจจะไม่ต้องจดทะเบียน เรียนไปถึงเจ็ดสิบห้ากิโลก็แบตเตอรี่ใหญ่ทีเดียว อ่าคันนี้ก็คล้ายๆกันมอเตอร์แมนออกแบบมาอารมณ์เหมือน รถมอเตอร์ไซค์โบราณ นะครับแต่พอลงมาหน่อย ไอตัว hub ใช้สองกิโลวัตต์ นะครับ speed ก็เหมือนกันล็อกไว้ที่สี่สิบห้า แล่นไปเจ็ดสิบอันนี้ ดูแล้วบ้านเราไม่ค่อยจะเห็นใครทำก็ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็ลองดู ครับ ดูแล้วก็ขี่ได้ เท่ๆมาเล่นก็ไม่น่าเกลียดนัก จะล็อกหรือไม่ล็อกก็แล้วแต่บ้านเรานะครับว่าเรา ผมดูแล้วยังไม่มีกฎหมายที่ว่าจะ กำหนดความเร็วของรถแบบต่างๆมาให้มามาสำหรับบ้านเรา อ่ะก็หมดแล้วสำหรับตัว รูปแบบของการดัดแปลงแบบต่างๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เอาไปต่อยอดทำกันครับ